เอานี้ทุกคนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ 1 2 3
พูดถูกใจขนาดนี้ผัวยังไม่เปย์มาอีกนะคะ ตังจะหมดกระเป๋าแล้ว จริงเหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าเขานะ กระเป๋าตัวแหละ ไม่ต้องสงสารกู สงสารตัวเองเถอะ
กระเป๋าตัวแหละ ถามจริง
แดง
ทุกคนอย่าเพิ่งหัวเราะ
ไอ้แจง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตช่างเศร้า
เศร้ามาก
ขอเล่าได้ไหม
ยกดื่มไม่ใช่
ไม่ใช่ ขอเล่าหมายถึงเล่าเรื่องราว
อ๋อโอเคจัดไป
โอเคทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปอะไร
อะไร
ทุกคนช่วงนี้พี่เล็กก็จะเบลอๆหน่อยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช่วงนี้นะคะ MJ อยู่บ้านเนาะ แล้วก็ได้เล่นแอปแอปหนึ่งค่ะทุกคน ชื่อว่าแอป Mico Live นะคะ ตอนนี้เราก็ไลฟ์ทุกๆวันเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากคุยกับเรานะคะ ก็สามารถไปคุยได้ที่แอปนี้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ช่วงเนี้ยคือเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ มีเกือบทุกวันเลย
ใช่ แต่ว่าไม่มีใครมาเปย์ให้เราเลย
มันเศร้าอะนะ ไม่โอมีหรอ ขึ้นคอเลยนะคะ
แต่ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่แจงอ่ะจะเปย์ให้พี่มิลินเอง
เย้ ไม่มีใครรักเราก็ให้พี่แจงรักพี่มิลิน
อะไรแหละเขารักตัวอยู่แล้ว
ซึ้งจังเลยค่ะ
เอ้ย
ทุกคนถ้ารักเราอะไปเปย์เราด้วยนะ
เข้าไปกดติดตามเราก็ได้
ใช่ mico Live ID นะคะ 98294116 ประมาณนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้ตัวไปไลน์แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปเปย์ตัวเอง
ใช่ ตัวชื่อว่าอะไร
ไม่บอก
ทุกคนรอติดตามแล้วกันว่าพี่แจงจะเปย์พี่มิลินเยอะไหม อยากรู้ว่าผัวของเราอ่ะผัวแห่งชาติทุกคนจะเปย์เยอะไหมนะคะ
รอดู
ตื่นเต้นอะ
โอเคปะ
ไปดูมิลินด้วยนะคะทุกคน
ทุกคนคะ จะบอกว่าใครเขาจะยอมลงทุนเอาเงินตัวเองไปเปย์เรา เราก็แอบเอาเงินแฟนเราเนี่ยแหละค่ะ ไปเปย์เขานะคะเป็นไงฉลาด เราเอาไป 1,000 บาท มีอีกไหมเฮ้ย ไม่มีแล้วอ่ะทุกคน หมดกระเป๋าแล้วอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่แจงนะคะ จะเอาเงินของพี่มิลินนะคะ ไปเปย์พี่มิลินเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะไปเราต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวพี่มิลินเขาจะขึ้นไลฟ์แล้วนะคะ แชร์แด นนี่ทุกคนพี่แจงนะคะก็แอบไปเอาเงินของพี่มิลินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 1,000 บาท บอกเลยว่าหมดกระเป๋าของพี่มิลินเลยนะคะ ทั้งกระเป๋านะคะพกเงินอยู่1,000 บาท ใครที่ดูอยู่นะคะ อยากเข้าไปติดตามหรือว่าพูดคุยกับเราในไลน์นะคะ ก็สามารถโหลดแอป Mico Live ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ID ของเรานะคะพี่แจงจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปพิมพ์ค้นหาแล้วก็พูดคุยกับเราในนั้นได้เลยนะคะ เราไลฟ์แทบจะทุกวันนะคะทุกคนโอเคไม่เสียเวลาแล้วนะคะพี่แจงขอทำการเติมตังเข้าไปก่อนนะคะแอปที่จะเติมนะคะก็อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน add ไลน์ไปเลยนะคะแล้วก็โอนเงินแล้วก็แจ้ง ID ของเรานะคะให้กับทางไลน์นะคะเขาก็จะเติมตังเข้าไปในแอป Mico Live นะคะจากนั้นเราก็อยากเปย์ใครก็เปย์ได้เลยค่ะนี่ง่ายๆขนาดนี้ทุกคนเดี๋ยวขอเติม coin ก่อนนะคะมาเลยมาเลยนี่เรียบร้อยแล้วนะคะสะดวกสบายรวดเร็วทันใจเหลือเกินในเรื่องเสียเงินเนี่ย
Okay.
<laughs> ไวนะคะเราไม่ต้องไปเสียดายค่ะทุกคนเพราะมันเป็นเงินของพี่มิลินเองงั้นเดี๋ยวไม่เสียเวลานะคะพี่แจงขอเข้าไปดูเขาเลยละกันโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าตอนนี้พี่มิลินกำลังขึ้นไลฟ์อยู่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปย์เขาแล้วนะคะกดเลยนะปึ้ง นี่ไง เจอแล้วเราเปย์หัวใจก่อน
ตอนยิวไปปฏิบัติธรรมนะคะทุกคนก็ตอนนี้มือแคปของน้องหายเอ้าแจงจางขอบคุณหัวใจนะคะ
นี่เขาเห็นเราแล้วทุกคนเราคุยกับแฟนตัวเองนิดนึงนะคะ สวัสดี ครับที่รักนี่สวัสดีครับที่รักพิมพ์ไปแล้วนะคะ
เงียบจังเลยสวัสดีครับที่รัก ที่รักแจงจังมาเจ้าฮันแน่
เราเติมมาเยอะแล้วเราเปย์เลยนะคะเปย์เลยจ้า
ไลเงียบเหรอคะฮะอุ้ยขอบคุณค่ะสา
สามี
ทุกคนคือเรานั่งเงียบมาตั้งแต่แบบกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราดูแป๊บนึงนะเอ้ยครึ่งชั่วโมงอ่ะนั่งเงียบแบบไม่มีใครเปย์เลยอ่ะ
อุ้ยจริงเหรออุ้ยไม่มีใครเปย์พี่มิลินเลยอ่ะไม่เป็นไรนะคะที่รักเดี๋ยวเขาเปย์ให้ตัวเองหมดบัญชีตัวเลยละกัน <laughs> คือเขาไม่รู้ตัวไงว่าพี่แจงเอาเงินเขามาเปย์เขานะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปย์ต่อละกันอยากได้อะไรอะถามเขาก่อนอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาจัดให้
ได้ยินปะเนี่ย
อยากได้อะไรเดี๋ยวเขาจัดให้นี่
เอาหายไปละเอาอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาส่งให้อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ปานีพี่ว่าไงคะอัศวินเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาของขวัญแป๊บนึงนะคะทุกคน
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอยากได้อะไร
เอาอะไรดีทุกคนเอาอะไรดีหูของขวัญใหม่เยอะมาก
เอาอันนี้ทุกคนเอาตัวนี้เอาตัวนี้1 2 3
พูดถูกใจขนาดนี้ผัวยังไม่เปย์มาอีกนะคะว้า สะน่ารักมากค่ะ
ชมขนาดนี้ต้องมีรางวัลให้แล้วแล้วปะ ทุกคนมันยังไม่รู้ตัวว่าเราเอาเงินมันมาเปย์ตัวเอง
มาหมุนไหม
โหม้าหมุนแพงพิมพ์ไปก่อนโห ม้าหมุนแพง แล้วเราจะกลัวทำไมไม่ใช่ตังเรานี่หว่ามันเป็นตังพี่มิลิน
ม้าหมุนแพงใช่ไหมเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแบบไปเล่นด้วยกันสองคนก็ได้ค่ะที่รัก
มาฉันอยากหมุนกับเธอจังเลยเปต่อเปต่อเปต่อเฮ้ยทุกคนนี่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 ส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ นี
โอ้ my god มีจุ๊บจุ๊บด้วย
่
มาขอจุ๊บทีนึงสิ
จุ๊บจุ๊บ เอ้
มานั่งจ้องตากันสักวันไหมที่รักค่ะ
ย ทำมาเป็นอ่อยนี่มันยังไม่รู้ตัวไงถ้ามันรู้ตัวนะมันจะบ่นเรายับเลยนะทุกคน คิดถึงจังเลยที่รักทุกคนเราต้องพิมพ์ไปหยอดหยอดแฟนเรานิดนึงอุ้ยเหมือนจีบแฟนตัวเองเลยอะ
น่ารักคิดถึงจังเลยที่รักคิดถึงก็มาหาสิ
อะไรแหละคิดถึงก็มาหาสิเธออ่อยฉันนะเนี่ยเก็บอะไรได้ก็เก็บนะคะ
อ่ะอยากคุยก็มาคุยข้างๆนี้ไหมมาปงมาเปอะไรในนี้ล่ะให้แบบง่ายๆป้าเอาตังค์ยัดใส่กระเป๋าก็พอไหม
ตังค์ยัดใส่กระเป๋าก็พอไปตัดภาพไปเมื่อกี้นะคะกูแอบขโมยเงินมันอยู่จ้า เราก็แอบเอาเงินแฟนเราเนี่ยแหละค่ะไปเปย์เขานะคะส่งอะไรต่อส่งอะไรต่อนี่ส่งน้ำโค้กต่อส่งน้ำโค้กปั้ง
อุ๊ยขอบคุณโค้กค่ะนี่ไงของขวัญหน้าฮอตบลูด้วยเออว่าซ่านว่าซ่านขอบคุณเจ้าขอบคุณจัดนะขอบคุณจัดหลายขอบคุณบดายบะมียังฮื้อเจ้าแจงจางมีแต่ความรัก
พูดดี
เขินนะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เราเปย์เขาต่อดีกว่าเอาอะไรดีวะ อันนี้ไปอันนี้ไป
ใจ ขอบคุณค่ะ พี่มี่ขอบคุณนะครับ อุ้ยจะหยิกแก้มเขาเหรอมาหยิกใกล้ๆสิ
แหละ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 คนอะไรสวยจังเลย หยอดหยอดหยอดกูเขินจริงนะเนี่ย
คนอะไรสวยจังเลยเอออยู่เฉยๆไม่ชมนะคะต้องให้แบบนี้ใช่ไหมถึงจะชมใช่ปะ
โอเคเปต่อเปต่อเปหนักๆทุกคนเราต้องเปหนักๆเฮ้ยมีไอ้เครื่องนี้ด้วยอ่ะมันคือเครื่องอะไรวะเราส่งไปก่อนเราส่งไปก่อนปัง
ที่รักคะโอ๊ยเครื่องสั่นไม่ทันไม่ทัน
นี่ส่งเครื่องสั่นนะคะทุกคนเป็นอะไรต่อดีนะ สิงโตสิงโตสิงโตปึ้ง
เขามีอะไรจะบอกอุ๊ยขอบคุณนะเออ หมอ
เฮ้ยรู้เลยว่าการเป็นสายเปย์มันดีอย่างนี้นี่เองแต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามันเป็นตังเรานะ
ขอขามาเปเมียเหรอคะต้องการอะไรคะ
มาเปย์แฟนครับไม่ได้ต้องการอะไรเลย
บอกว่ารักเท่าจักรวาลมันก็ยังไม่พอนะคะแจงจังนะบอกว่ามาเปย์แฟนครับไม่ได้ต้องการอะไรเลยจริงหรอห้องใหม่นี้ไม่ต้องประเดิมใช่ปะ
ตอนนี้นะคะพี่แจงอยู่ในห้องนอนห้องใหม่นะคะเขาบอกว่าจะประเดิมไหมจะเหลืออะไรล่ะ เราเปย์อะไรดีอุ้ยตังเหลือ900กว่าคอยแล้วว่ะทุกคนตอนนี้นะคะคอยเราเหลือ985ทำไมกูเติมมา 4,000 น่ะทุกคนตอนนี้เหลือ900โอ้โหกูกดกระหน่ำขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยขอบคุณโค้กนะคะ
เอาโค้กไปแล้วกันเอาโค้กไปแล้วกัน
อยากจะเรอทักไหมคะโอ้โหโค้กมาอีกขวดนึงแล้วค่ะอุ้ยขวดนี้หวานหน่อยนะคะขวดของแจงจังนี่จะหวานมากหวานแบบน้ำตาลขึ้นตาเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนาะระหว่างโค้กกับเขาอะไรอร่อยกว่ากัน
ตัวสิครับ
ตัวสิครับอ๋อละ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  เขิน เอาเฟียงได้ไหมเนี่ย
เอา อ่ะส่งไอติมให้เขาแล้วกันส่งไปเท่าไหร่ดี10 อันแล้วกันเนาะ
ขอบคุณไอติมนะคะ
ส่งไอติมไป10 อันวันนี้มาจีบแฟนตัวเอง
เขินผัวตัวเองอะ
เดี๋ยวมึงรู้เลยไม่ต้องมาเขินเดี๋ยวรู้ว่าเป็นเงินตัวเองนี่คือรู้เรื่อง
วันนี้มาจีบแฟนตัวเองแล้วหนึ่งนะคะทุกคนรักแฟนขึ้นมาทันทีเลยเวลามันเปย์ทุกคนมันน่าฮักน่าฮักแจงอะ
คือตอนนี้เงินจะไม่เหลือแล้วทุกคนเราส่งกระหน่ำอะเหลือ300 กว่าบาทอะส่งอันนี้ส่งอันนี้
ขอบคุณครับอุ๊ยแจงจังมาอีกแล้วหายไปไหนมาจ้าที่รักไม่เปย์เขาแล้วเหรอคะ
ตังจะหมดแล้วตังจะหมดกระเป๋าแล้ว
ตังจะหมดกระเป๋าแล้ว จริงเหรอ
ไม่ใช่กระเป๋าเขานะกระเป๋าตัวแหละไม่ต้องสงสารกูสงสารตัวเองเถอะ
ไม่ใช่กระเป๋าเขานะ กระเป๋าแหละไม่ใช่กระเป๋าเขานะ กระเป๋าแหละ
กระเป๋าตัวแหละ
ยังไง กระเป๋าตัวแหละ ถามจริง แจง ทุกคนอย่าเพิ่งหัวเราะไอ้แจง
เขารู้ตัวแล้วอะ
ทุกคน มีไหนไอ้ควายมานี่มานี่มานี่ ออกมาอยู่ไหนของบ้านต้องโทรตามแล้ว
เมื่อกี้ยังที่รักอยู่เลยตอนนี้ไอ้แจงเฉย
ไอ้ที่รักมานี่มุดหน้าจอออกมาเดี๋ยวนี้
ทุกคนพี่มิลินรู้ตัวแล้วบ่นยับเลยอะ
โทรตามมันอยู่ไหนเนี่ย มันมีไหนเนี่ย
ฮัลโหล
มีไหน
อะไร
ลักสตังค์กันนี่
เปล่าเขาไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยมันไม่ได้ขโมยทุกคนตังหายเจ้าโดนแล้วน้องแจงมามานี่ไว้
คือไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ
เนี่ยทุกคนนางแจงเนี่ยเกียร์ด่วนวะทุกคนบอกให้มาเขียนมา
เอาตัวไม่อยากให้เขาเปย์แล้วเหรอ
บ่ต้องแล้วทบต้นทบดอก
ก็เขาเปย์ตัวนะเขาตั้งใจมาเปย์ตัวนะ
ก็นี่มันตังตัว ควายหมดแล้วนะเนี่ยหมดกระเป๋าจริงๆอีห่ามึง เดี๋ยวกะจะเปย์ก็ไปเซ็ตไปเถอะ หัวเราะอะไรทุกคนอยากจะให้ตังค์มากหายไปกี่บาทหมดเป๋าค่ะน้องเกดแต่ดูเหรอไม่มีอะไรสักบาทเนี่ยมีแต่ไปเศษอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทุกคนพี่มิลินบ่นใหญ่เลยอะแล้วก็บ่นหน้าไลฟ์ด้วยนะ
ก็บ่นตรงนี้อะดิเงินหายตรงนี้อะขโมยอะ
ก็ตัวอยากให้เขาไปเปย์ให้ไม่ใช่เหรอ
ก็เปก็ยังเปแต่กี้มันเงียบนี่
แล้วตัวจะมาบ่นทำไมเขาเอาเงินตัวมาเปย์แค่นิดนิดหน่อยหน่อย
อีควายแล้วพรุ่งนี้จะกินอะไร พรุ่งนี้ไม่มีตังค์แล้ว
เออเออแค่นี้นะแค่นี้นะ
หมดเป๋าแล้ว
เออตัวไลฟ์ไปเถอะงั้นแค่นี้นะเดี๋ยวเขาจะหาตังค์มาเปย์ตัวต่อ
ไปหาที่ไหนไปหาที่ไหนเก็บกระเป๋าก่อนนะคะทุกคน เอามาคืนเลยเอาตังค์มาคืนเลยเอาไปเท่าไหร่คูณ2ด้วย
โอ้โห
ร้อยละร้อยอ่ะ
โอ้โหร้อยละร้อยเลยเหรอ
ตามนั้นนะจะแสบจริงๆเลยนะแจงอ่ะเห็นก็อันนี้เด้อ
เออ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 ทุกคนโดนแฟนด่าจริงๆด้วยอะ <laughs> ยังเหลือ มันด่าเอ้ยเอ้ยยังเหลือยังเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่150 150เอานี่เอานี่เอานี่
เงียบกับอีห้านี่ฮะ เงี้ยวพักพอมีผัวดีก็แบบนี้แหละขอคำเมื่อกี้คืนได้ไหมคะมีผัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งเนี่ยค่ะขอคืนได้ไหม
อ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกหาเขากันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะไป อะไรอ่ะ
มาให้กูตีเหรอ
ดูบอกให้เขาออกมาโอ้ เงินหมดกระเป๋าเลยเหรอไหนบอกรักเขาไง
เมื่อกี้รักอยู่
ไหนใครจะประเดิมห้องใหม่
เมียไม่เอาไม่เอา
เขามาหาได้เนี่ยมีรางวัลอะไรให้เขาบ้าง
มาเฮ้ยอย่างสักอย่างแล้ว
อุตส่าห์เปย์ให้ตั้งเยอะเนี่ยหมดไปตั้งหลายบาทเนี่ย
คูณ2
ทุกคนเมื่อกี้พี่แจงน่ารักไหม
รักขโมยนะ
เนี่ยมีแต่คนเปย์ให้เห็นไหมมีแต่คนสนับสนุนเขาเปย์แฟนตัวเองอะดีกว่าเขาเอาเงินไปเปย์อย่างอื่นนะ <laughs> ไม่ดีเหรอ
เงินใคร
เงินตัว
หน้าตีมาล่ะ
เอาก็ตัวบอกว่าตัวอยากให้แบบมีคนมาเปย์เยอะเขาก็ช่วยไง
เขาก็อยากให้ทุกคนมาเปย์เยอะๆอย่างตัวมาเปย์เขาก็ดีใจไงบอกลงบอกรักหวานกันในไลฟ์อะไรแบบนี้เนาะ
เออ เออ
ถ้ากับตังหมดหมดเป๋าหมดเป๋าใครเป๋ากู
<laughs> ก็ตัวไม่ได้บอกนี่ว่าเอาเงินไหนก็ได้ เออตัวไม่ได้บอกไงว่าเอาเงินเขา
อ้าวใครเปย์ก็เอาตังค์วันนั้นดิ
เอามันก็เหมือนกันบ้างเงินเขาเงินตัว ปกติตัวยังเอาเงินเขาไปได้เลย
เอาเงินเขาก็คือเงินเขาเงินตัวก็คือเงินเขา
นี่ไงเขาก็คิดแบบนี้ไง
ไม่
เอาไม่ได้เหรอทุกคน
ไม่ได้นั่งเคี้ยวคือเขา
แล้วยังไงต่อ
ของตัวคือของเขาเขาต้นทับดอก100%
ไม่น่ากว่าเดิม
2อ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอ
ไปเอามาอย่างล่ะ
เอามันไม่มีแล้วเหรอ
แค่น้องเครดิตมา
อะไรไม่มี
เอาคืนมาเร็วๆเอาคืนมา
ทุกคนไม่มี ทุกคนช่วยด้วย
ไม่นอนนอกห้องเลยนะ
ไม่เอาเมื่อกี้เรายังบอกรักเขาอยู่เลยไม่มี
มาฮักแล้วเร็วๆไม่มีอะไรล่ะ
มันไม่มี ไม่มีตังค์
กู้เนี่ยไม่มีตังค์ หมดเป๋าแล้ว
รักที่สุดเลย
ว้าวแจกแจกแจก
หอมแก้มทีหนึ่งหอมแก้มทีหนึ่ง
เนี่ยลักขโมยแก้วเขาอีก
ไปแล้วนะ
ไปไหน
บ๊ายบาย
แม่
โอเคค่ะทุกคน พี่มิลินก็บ่นพี่แจงยับเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าได้แกล้งเขาไปแล้วนะคะก็ใครที่อยากมาดูเราในแอป Mico Live นะคะก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตามเราได้นะคะตรงลิงก์ ID นี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่แจงแปะตรงนี้ไว้ให้นะคะก็โหลดมาแล้วก็มาคุยกันนะคะจะได้เห็นอะไรสนุกสนุกอีกเยอะแน่นอนวันนี้ไปละไม่รู้ว่าชะตากรรมคืนนี้จะได้นอนนอกห้องหรือเปล่านะคะก็รอดูอีกทีนะคะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย
คืนนี้นะคะเราจะไม่ให้แจงนอนเตียงใหม่ที่นอนใหม่ให้นอนนอกห้อง